วันนี้จะมารีวิวการเรียนภาษาอังกฤษและทำงานพาร์ทไทม์ที่ต่างประเทศค่ะ ฝ้ายเลือกที่จะเรียนภาษาที่ LSNZ ค่ะ ที่ Queenstown นิวซีแลนด์ ฝ้ายเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด สัปดาห์ประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ
โดยฝ้ายเลือกใช้เอเจนซี่ของ IEC Abroad นะคะ
พี่ๆทุกคนดูแลดีมาก ให้คำแนะนำทุกอย่างตั้งแต่ก่อนมาจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่นี่มา สาม เดือนแล้ว แต่ก็ยังดูแลทุกอย่าง อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ฝ้ายเดินไปโรงเรียนทุกวันนะคะ วิวสวยมาก ข้างหน้าก็จะเป็นตึกเรียนของเราแล้วนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนดีมากเลยค่ะ teacher สอนดีสุดๆ ใส่ใจนักเรียนมากเลยค่ะ มีกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะในการใช้ภาษาทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆที่นี่ก็น่ารักกับฝ้ายมาก ฝ้ายกล้าที่จะใช้ภาษามากขึ้น ในห้องเรียนของเรานะคะ ในช่วงเช้านะคะ จะเรียนเป็นคลาส conversation ค่ะ ประมาณ แปดโมงถึง เก้าโมงนะคะ ในช่วง เก้าโมงถึงเที่ยง สิบห้า นะคะ เราก็จะเรียนเป็น grammar ค่ะ แล้วพอฝ้ายเรียนมาสักพักนะคะ ฝ้ายก็อยากมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ เลยเริ่มหางาน Part-time ที่ทำระหว่างเรียนเลยตัดสินใจ ยื่น ซี วี สมัครงาน พอฝ้ายเรียนเสร็จนะคะ ฝ้ายก็กลับบ้านมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปทำงานค่ะ ฝ้ายนั่งบัสไปทำงานนะคะ วิวข้างทางสวยมาก ขั้นตอนการหางานของที่นี่นะคะ เริ่มจากการทำ ซี วี ค่ะ และยื่นตามร้านอาหารต่างๆ อีกหนึ่งวิธีนะคะ คือการส่งอีเมล อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านที่ฝ้ายทำนะคะ จะเป็นร้านอาหารไทยในเมืองควีนทาวน์เลยค่ะ เป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ ก็จะเป็นการรับออเดอร์ค่ะ เก็บโต๊ะ เสิร์ฟเครื่องดื่มและอาหารนะคะ ตามกฎหมายของนิวซีแลนด์นะคะ Student Visa ทำงานได้ week ละ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ได้รายได้ชั่วโมงละ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ อันนี้แล้วแต่ร้านเลย เพื่อนๆ คนไหนกำลังตัดสินใจอยากจะเรียนภาษาอยู่ ฝ้ายอยากให้ลองปรึกษาพี่ๆ IEC Abroad ดูได้นะคะ พี่ๆ เขาให้คำแนะนำดีและใจดีมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย